เรากำหนดขึ้นมา กำหนดไม่ได้ตรงนี้ มีคนไหมเราบริหารมากเดือนนี้เราก็ฟู่ฟ้ารับแสนสองแสน นะครับ วันหนึ่งไม่มีใครให้เราบริหารเพราะเขาขึ้นมาตำแหน่งเท่าเราหมดเราก็ รายได้เราก็ drop ลงใครเก็บเงินเป็นก็อยู่ได้เพราะรายได้รวมทั้งปีอาจจะได้ 3-4 ล้าน นะครับเพราะนั้นนะครับงานที่เราควบคุมตัวเองได้กำหนดตัวเองได้คืองานสร้าง ที่นี่ดีมากเลยที่นี่ไม่ได้ห้ามเราสร้าง นะ FA ขึ้นไปถึง M เนี่ยสามารถสร้างทีมตรงได้ บริษัทไม่ได้ห้ามบริษัทสร้างไม่ได้นะครับ แต่ AP ขึ้นไปเนี่ยสร้างไม่ได้ถ้าสร้างต้องมาทำในดัมมี่ของ M นะเพราะนั้นนะครับค่าสร้างเนี่ยเรามาดูว่าได้เท่าไหร่สมมติว่า ตอนเป็น FA ผ่าน 75,000 ผ่าน 150,000 แล้วเราสร้างทีมงานคนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย นะ 25% นะ 25% เนี่ยข้อกำหนดในทีมเราเนี่ยนะครับเราถือว่าถ้าน้องผ่าน 150,000 แล้วนะเหลือจากนั้นเนี่ย 25% เรายกให้น้องไปเลยเราเอาแค่ 25% ใน 150,000 ในทอง 60,000 เนี่ยมันก็คือตัวเงินเนี่ยนะ fix เลยคือ 15,000 สร้างน้อง1คนได้ 15,000 ถ้าน้องผ่าน 150,000 ตั้งแต่เดือนแรกแปลว่าเขามีเวลาสร้างทีมอีก2เดือนก่อนเป็น UM ถูกไหมสมมติว่าตามทฤษฎีทุกคนทำได้ตามนี้เป๊ะนะตอนเป็น FA เนี่ยนะครับเขาสร้างเดือนละคนเขาก็จะได้เดือนละ 15,000 เหมือนสร้างเงินเดือนให้ตัวเองเลย โดยทำงานสร้างให้บริษัท1ชิ้น อย่างที่อาจารย์เปรียบเทียบว่าถ้าเราเป็นพนักงานบัญชีเราก็ต้องทำบัญชีให้บริษัทถูกไหม เนี่ยเราเป็นผู้จัดการขายเรามีหน้าที่อย่างหนึ่งที่เราควบคุมด้วยตัวเองได้คือการสร้างเราก็สร้างคนให้บริษัทได้อย่างน้อย1คน คือ1คนเนี่ยมันคือน้อยที่สุดละ น้อยกว่า1มีไหม สร้างครึ่งคน บริษัทเขายังไม่เอาเขาต้องการเป็นคนเต็มๆนะต้องสร้างอย่างน้อย1คนเดือนละคน30 วันเนี่ยขอเดือนละคน แต่ละสาขาตอนนี้มีการสัมภาษณ์มีการรีคูดคนเนี่ยนะครับเดือนหนึ่งเนี่ย22 วัน ขอให้ 22 วันเป็นเครื่องมือทำให้เราสร้างคนให้บริษัทเนี่ยทำหน้าที่ในการสร้างเนี่ยอย่างน้อย1ชิ้น1โค้ด1คนเนี่ย นะ เรามีเงินให้ตัวเองละ 15,000 โดยไม่ได้สนใจแล้วว่าทีมงานเราจะทำไม่ทำแต่เรามีละนะตอนเป็น UM ถ้าสร้างเองเราได้ 21,000 15,000 บวกกับ 6,000 นะ 10% ของคอมมิชชั่นนะ แปลว่าเราได้ละ 21,000 นะเราเป็น UM 3 เดือนเราสร้างเดือนละคนเดือนละคนเดือนละคน นะเราก็จะมีรายได้ 21,000 21,000 20,000 นี่ยังไม่รวมค่าบริหาร ที่น้อง PUM ที่เขายังไม่เป็น UM กับน้องPro FA เขาสร้าง UM ก็ได้ 6,000 ค่าบริหารเพราะน้องจะได้ 15,000 แต่นี่ที่เราสร้างเองเนี่ยเรากำหนดรายได้ด้วยตัวเราเองด้วยการทำงานอย่างน้อย1ชิ้นต่อเดือนนะครับตอนเราเป็น AM เนี่ยเราสร้างเองได้ 37,500 บาท นะ นั่งจิ้มกับพี่น็อตทั้งวันเลยเนี่ยนะระวังตัวเลขไม่ผิด เราเป็น AM 6 เดือน เราไม่รู้หรอกว่า UM ของเราจะบริหารตัวเองอย่างมีประสิทธิผลหรือไม่น้องเราจะสร้างหรือไม่จะขยายไปแค่ไหนแต่ตัวเราเนี่ยทำให้ได้1โค้ด ต่อเดือน นะไม่150,000เดือนนี้ก็150,000เดือนหน้าเราอะนะฮะยังไงก็ต้องมานะครับแปลว่าเรามี 37,500 ต่อเดือนเราสร้างเดือนละคน6คนนะเราก็จะมีเงินตรงนี้ทุกเดือนเหมือนเป็นเงินฟิกเราเลยเกิดจากการทำงานของเราเองควบคุมตัวเองนะครับตอนเป็น M ได้ 60,000 ถือว่า M เนี่ยเป็นสุดยอดฝีมือนะค่าเวลาของ M เนี่ยสูงมากทั้งบริหารอะไรหลายอย่างยังทำงานชิ้นนี้ได้อีก1ชิ้นบริษัทให้ค่าตัวถึง 60,000 ในการสร้าง1โค้ดอันนี้คือรวมผลประโยชน์เมื่อน้องผ่าน 150,000นะครับเป็นอย่างน้อยนะ M จะได้ 60,000 ถ้า M สร้างทุกเดือนเดือนละคนทำหน้าที่นี้ด้วยตัวเอง นะครับมีวินัยในตัวเองว่าอย่างน้อยเรื่องสร้างคนเนี่ยเรากำหนดได้เองขอเดือนละ1คนเป็นอย่างต่ำ M ก็จะมีเหมือนเป็นเงินเดือนให้ตัวเองเลยเดือนละ 60,000 60,000ทำงานแค่1ชิ้นได้ 60,000 เขาทำบัญชีจนหัวฟูได้ 30,000 เราปั้นคนเนี่ยนะขึ้นมานี่ได้ 60,000 ต่อเดือน นะหลายคนเนี่ยทิ้งเงินตรงนี้ไปเยอะมากเพราะว่าส่วนมากรอบริหาร นะความผิดอาจารย์เองแหละบอกว่าให้พวกเรามาเป็นผู้บริหารพวกเราเลยบริหารอย่างเดียวเลยนะแล้วไม่ค่อยสร้างแล้วก็มองเรื่องสร้างเป็นเรื่องยากเพราะอะไร เพราะไม่ได้สร้างต่อเนื่อง จะขยันสร้างกันจริงๆเนี่ยตอนเป็น PUM กับตอนเป็น UM พอขึ้น AM เนี่ยเริ่มติดสบายแล้วให้น้องสร้างแล้วตัวเองก็รอบริหาร จนกว่าน้องแยกไปหมดถึงมาเริ่มสร้างทักษะมันขาดตอนไหม ขาด เหมือนตอนนี้นะครับเรื่องสร้างทีมถ้ามองในภาพรวมของเรานะ ทุกฝ่ายเขาทึ่งเราหมดนะ สุวรรณรัตน์สร้างทีมยังไงอะเปิดโค้ชเดือนละ100 กว่าโค้ช100 กว่าโค้ชเขางงจนหัวเขาระเบิดไป3 คนแล้วนะ แต่เราเนี่ยเรารู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาเพราะอะไรเราสร้างกันต่อเนื่อง recruiter เรา recruit กันทุกอาทิตย์จนเกิดทักษะถูกไหมแต่ทีมอื่นเขาเดือนละครั้ง แล้วไม่ได้ recruit เองต้องรอวิทยากรจากบริษัทมาเขาก็เลยสร้างไม่ได้เท่าเราสร้างไม่เป็นเหมือนเรา จริงๆไม่ใช่ไม่เป็นแต่ไม่ได้สร้างก็เลยไม่มีทักษะตรงนี้ เหมือน AM กับ M ตอนนี้พอลดงานตรงนี้ลงทักษะมันหายนะทักษะมันหายมันก็เลยก็จะสร้างได้แต่ละคนลองหายใจเข้าไปสร้างหายใจออกไปสร้างสิแค่เดือนละคนเนี่ย พี่ติ๊กเคยสร้างได้ถึง7 คนเดือนที่มาขอนแก่นช่วงแรกได้ค่าสร้างไป 4,200 ไอ้ 420,000
โอ้โห
หลายๆคนนะครับสร้างเยอะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยสร้าง ทำไมไม่มีเวลาอาจารย์ <laughs> มันเกี่ยวกับการบริหารตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราจะเก็บให้ได้คือทุกข้อนี่อย่าให้มันหลุดต่อไปนี้นะครับ ต้องบริหารเวลาอย่างน้อยให้ได้เดือนละคน นะสังเกตดูเหมือนการเพิ่มเงินเดือนให้ตัวเองไหม เป็น FC 2 เดือนได้เดือนละ 15,000 ยังไม่เกี่ยวกับข้องกับรายได้ข้ออื่นนะครับ พอขึ้นมาเป็น UM ทำหน้าที่เหมือนเดิมเดือนละคนตั้งเป้าไว้เลยเดือนละคนเดือนละคนถ้าเราไม่ตั้งเป้ามันก็ไม่ได้อะที่มันไม่ได้ทุกวันนี้เพราะ ว่างก็มาโทรอยู่โทรแบบมันว่างก็มาโทรเผื่อได้น้อง ไอ้คำว่าเผื่อเนี่ยมันไม่เคยทำให้ใครได้ดีหรอก มันต้องหนึ่งคนนะ ไม่ได้หนึ่งคนเอาหัวชนฝาเลยนะเราลองมันจะได้ นะถ้าเอาจริงเอาจังขนาดนั้นนะครับ พอขึ้น AM เหมือนเราขึ้นเงินเดือนให้ตัวเองเลยในเหมือนเขาจ้างเรามาสร้างคนเลยเนี่ยอย่างน้อยเดือนละคนพอขึ้น AM เดือนละ 60,000 แล้วพวกเราลองมองภาพนะครับ2 3 6 12คือติดตัวเราเท่านั้นแล้วค่าบริหารจะขนาดไหนอ่ะเพราะคนเหล่านี้เขาขยายทีมออกไปอีก นะมันต่อเนื่องกันทั้งหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้น เมื่อขายเราก็ ขายเมื่อมีโอกาสพอตำแหน่งสูงขึ้นมาเนี่ยถ้าไปวิ่งขายก็ไม่มีเวลาดูแลทีมงานสร้างทีมก็จะไม่ประสบความสำเร็จดังนั้นก็เลยไม่ค่อยขายแต่ M ส่วนใหญ่เขาก็ ระดับฝีมือภาคการแล้วตอนนี้เขาก็จะขายมาเรื่อยแต่มันยังเป็นรายได้หลักไม่ได้เพราะเราไม่ได้ขายเยอะ ดังนั้นเราควรจะทำหน้าที่ในการบริหารและสร้างให้เป็นหลักเมื่ออะไรที่เราทำเป็นหลักมันควรจะต้องมีมาตรฐาน ไม่ใช่ได้บ้างไม่ได้บ้าง มันอยู่ที่เป้าหมายของเรานะครับมัน อาจารย์ไม่เชื่อหรอกว่า AM กับ M เนี่ยจะสร้างไม่ได้ UM ยังสร้างได้เลยถูกไหม และคนส่วนใหญ่ที่มาตอนนี้ก็เป็นคนที่ UM PUM สร้างขึ้นมาแล้วให้ M ช่วยบริหารทั้งนั้นเลย นะครับ ถ้าพวกเราจะสร้างเองเนี่ยทำไมจะไม่ได้วันนี้ที่อาจารย์ต้องพูดวันนี้เพราะว่าอาจารย์อยากให้น้องที่ยังเป็น FA อยู่ PUM อยู่ UM อยู่รู้ว่าจะต้องเตรียมการยังไง รู้ว่าทักษะพวกนี้อย่าให้หายไป นะถ้าเรา จำได้ไหม การที่จะมีประสิทธิผลสูงสุด เราต้องบริหารตัวเองก่อน วันนี้ประชุมกันหน้าดำคร่ำเครียดทำไมมีคนมาสัมภาษณ์แค่นี้ทำไมไม่โทรกันเลย ถ้าน้องถามคือแล้วพี่โทรไหม เรายังบริหารตัวเราให้เป็นแบบอย่างน้องไม่ได้เลยนะครับแล้วเราจะบอกคุณต้องได้คุณต้องได้ขึ้นแล้วพี่คนขึ้นเลยคน ชี้ไปหาน้องเนี่ยนิ้วเดียวนะแต่ชี้มาหาตัวเองในกี่นิ้วนะเพราะนั้นเปลี่ยนใหม่ บริหารตัวเองให้เป็นแบบอย่าง อาจารย์เคยแนะนำเอ็มหลายๆคนนะครับหรือผู้บริหารหลายๆคนว่า น้องเขาไม่เชื่อน้องเขาไม่ฟังอย่างนั้นอย่างนี้อาจารย์บอกว่า เราจะไปบังคับให้เขาเชื่อเราไม่ได้หรอกเรื่องความเชื่อมันบังคับไม่ได้แต่ถ้าคุณอยากให้เขาเชื่อคุณเรื่องไหนคุณทำให้เขาเห็น เอ็มหลายคนสร้างทีมให้น้องดูตุ้มตั้มตุ้มตั้มน้องสร้างยากมากสร้างไม่ได้บนยังไงพอเห็นสร้างได้ปุ๊บอ้าวทำไมพี่เขาสร้างได้เริ่มอยากรู้ละ เริ่มหันมามองเริ่มหันมาเรียนรู้แล้วเราก็แนะนำเขา ให้เขาไปพัฒนาตัวเองนะครับ เนี่ยอาจารย์ทำภาพนี้ออกมาให้ดูว่าเนี่ยถ้าปีหนึ่งนะก่อนเป็น M เนี่ยอันนี้ M นะจากนี้ไปเนี่ยย้อนไป1ปีเนี่ยเรายังเป็น AM อยู่ เห็นไหมถ้าเราทำหน้าที่อันเดียวเนี่ย งานชิ้นเดียวเนี่ย ที่ยิ่งทำมันน่าจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆถูกไหม ไม่ได้กำหนดไว้ที่5คน10คน20คนเลยคนเดียว แค่คนเดียวดูรายได้ข้อนี้สิมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะใครจะอยู่ใครจะตายฝนจะตกแดดจะออกหิมะนะจะร่วงนะฮะถ้าเราทำหน้าที่ตรงนี้แค่สมบูรณ์ถามว่าอยู่ได้ไหมเงินขนาดนี้ เพราะนั้นอย่ามองข้ามนะครับทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เข้ามาเนี่ยมันคือคนติดตัวทั้งหมดถามว่าไอ้ตรงนี้จะมหาศาลไหม มหาศาล แล้วต่อไปนี้อาจารย์จะสอนวิธีที่จะเล่นกับตรงนี้ด้วยเนี่ย นะเราจะไม่ยึดติดแบบเดิมแล้วเราจะไม่รอเบี้ย150,000จากน้องอย่างเดียวแล้ววันนี้เราต้อง เอาแบบนายเราต้องเล่นทุกช่องทางเพราะเราคือนักการตลาด นะเราจะไม่เกี่ยงเบี้ยต้องมาจาก150,000จากน้องเท่านั้นนะลูกค้าจะเดินเข้ามาซื้อไม่เอา ไม่อยู่ในรายการ นะเรา